สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆหา ทรูมันนี่คอยจากเงินคืนกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อของบ่อยๆนะครับแล้วก็ใช้จ่ายบ่อยๆนะครับไม่ว่าสแกนหรือซื้อของนะครับเราก็จะได้สิทธิ์นะครับสำหรับการลุ้นรับ coin ของเรานะครับสำหรับ coin นะครับใช้อะไรได้บ้างนะสามารถแลกเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูดีกว่านะก็สามารถแลกเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้ เจ็ดสิบห้า coin อยู่ที่ ห้า บาท แล้วก็ สิบห้า coin นะครับอยู่ที่ หนึ่ง บาทนั่นเองต่อมานะครับก็จะเป็นหมวดของสิทธิ์รับเงินคืนตรงนี้ อี พี หน้าเดี๋ยวผมมาทำให้เพื่อนๆดูนะว่ากิจกรรมนี้ถ้าเราทำไปแล้วจะได้อะไรจะคุ้มไหมนะครับสำหรับ ทรูมันนี่ Wallet สำหรับการใช้สิทธิ์ของเราในคลิปนี้สำหรับใครที่ใช้จ่ายบ่อยๆเดี๋ยวมาดูสำหรับการรับสิทธิ์ หาคอยกันนะครับโดยที่เราจะทำการเล่นกิจกรรมเปย์ง่ายได้เงินนะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เปย์ง่ายได้รถเออเป็นกิจกรรมที่เราใช้บ่อยมากๆนะทุกคนใครที่ซื้อของบ่อยๆแบบนี้ก็จะได้รับสิทธิ์มานั่นเองครับซึ่งสิทธิ์แต่ละครั้งที่เราสุ่มจะมีโอกาสได้รับรถ ทองจักรยานแล้วก็ ทรูมันนี่คอยน์ นั่นเองนะครับในคลิปนี้เราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถสุ่มได้กี่คอยกันนะครับถ้าผมสุ่มได้หมดก็คือผมจะได้อยู่ที่สี่สิบคอยจากสี่สิบนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าจากเดิมนะครับที่ผมมีคอยอยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าจากเดิมอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามคอยนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับครั้งนี้เราจะได้กี่คอยกันจะคุ้มไหมนะเดี๋ยวมาเล่นกันดีกว่า อ่าตอนนี้มีสี่สิทธิ์สำหรับวิธีการรับนะครับเนี่ยก็จะเป็นการใช้จ่ายผ่านเซเว่นสั่งของเซเว่นเดลิเวอรี่ใช้จ่ายผ่านโลตัสนะครับแมคโครนะครับ สแกนจ่ายทั่วไปแล้วก็โอนเงินผ่าน ทรูมันนี่ Wallet หรือร้านค้าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์มานั่นเองต่อมานะครับมาสุ่มกันดีกว่านะว่าจะได้เท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวมาดูนะ ตอนนี้เริ่มเตรียมตัวสตาร์ทก่อนนะครับอ่ามาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงจะได้ไหมจะคุ้มไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะจะได้ไหม อ่าได้มาอยู่ที่ สิบคอยนะครับอ่ะได้มาอยู่ที่สิบคอยเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะเล่นอีกนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเราจะได้ไหมนะครับจะคุ้มไหมนะ เฮ้ยเล่นง่ายอ่ะทุกคนถือว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะสำหรับการรับคอยของเรานะ ตรงนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะ วาร์ป วาร์ปมาตรงสีแดงก็ได้อีก เฮ้ย ถือว่าเล่นง่ายอ่ะทุกคน ถือว่าไม่ค่อยยุ่งยากนะ เป้าหมายของเราก็คือเราจะรับแค่ coin เท่านั้นนะทุกคน รับแค่ coin เท่านั้นนะ ครบเรียบร้อยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่นะสำหรับการรับ coin ของเรา เดี๋ยวมาดูนะว่า coin เพิ่มขึ้นเยอะไหมนะครับสำหรับรอบนี้นะ บวกเพิ่มเป็น สามร้อยแปดสิบสาม coin อ่า ซึ่ง coin ที่เราได้มาเนี่ยก็จะมาแลกสำหรับกิจกรรมต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวผมทยอยอัปเดตให้นะครับสำหรับใครที่จะทำการเล่นนั่นเอง ทั้ง ไลน์ แมน TikTok Shop เตาบินแบบนี้ Amaze Lazada นะทุกคน เดี๋ยวทยอยอัปเดตให้นะทุกคนว่าจะคุ้มไหมสำหรับการเล่นของเรานะสำหรับใครที่ได้รับ coin เม้นแต่ละคลิปหน่อยนะทุกคนว่าเพื่อนๆได้กี่ coin แล้วจากกิจกรรมเปย์ง่ายได้รถเจอกันคลิปหน้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ